ฮู้
จะมอนจะไปเข้ามันจะ
สวัสดีเจ้า อยู่กับแพรห้าบรรดาเจ้า วันนี้อยู่กับโชกุนเจ้า
สวัสดีครับ
นี่วันนี้กับโชกุนจะพากันไปดักกบนะเจ้าเนาะ หากบแถวๆเนี้ยเจ้าเนาะ ตามทุ่งนานะเจ้า ส่วนนานจิ้วกับ น้องสาวก็กำลังจะไปหาปูนะเจ้าเนาะ หายามแลงเจ้า อ่ะ บาดเดี๋ยวตั้งใจนะเจ้าว่าจะใส่เนี่ยโซนทุ่งนานะเจ้าแถวๆบ้านสวนเขาเนี่ยเจ้า มา จุดหมายแรกนะเจ้าเนาะ หาเลือกจะได้เลือกที่นั่นมันเจ้าแจ้หน่อยก็ได้
นั่นตัวเจ๊แต่ตรงนี้มันมีชื่อไม่ได้
เออ ทุกอย่างก็เรียนรู้กันไปนะเจ้านี่ เอารอบกบมากี่อันลูก โชกุนเอาไอ้มากี่อัน
มาแปดอัน
แปดอันเหยื่อที่ใส่เป็นอย่างครับเนี่ยแม่ขอดูเหยื่อหน่อยลูก ไหนเอาเหยื่อมาให้คุณผู้ชมดูหน่อยครับ
อยู่ในนี่นี่นี่
เออ
เป็นเยี่ยมมักกะโมปอมัก
ปอมาเฮ้อ
แม่นหรอ
ไหนเดี๋ยวสิ นะโชว์ขึ้นมาเออหน้ากล้องแล้ว นี่ ขึ้นมาซูมๆหน่อย
อ๋อสเด็จตายทั้งหมดเลย
นี่เป็นปลาเสด็จตายปอซับไว้เฮ้อนะเจ้าเนี่ยอีกน้อยอีกน้อยขึ้นโชว์อีกสักนิดนึง เออคนผู้ชมมาหันเลยขึ้นเออนั่นน่ะนิ่งๆเออนั่นน่ะนี่เป็นเหยื่อเจ้า
อ๋อ
ปลาซับนะอ่ะ มาใส่เลย
เป็นไรรู้
อ่ะขอกำลังใจให้โชกุนใจนะเจ้าเนาะช่วงปิดเทอมช่วยแม่นะเจ้าหาอยู่หากินเจ้า
แต่ละ
อ่ะใส่เลย ใส่อยู่ประมาณนี้นะ
แม่นกะ หรือหมานกบนะครับ
<laughs> เจ้าคุณก็ต้องประมาณกบเก่านี่เขามาใส่กบเนี่ยไอ้
ได้ค่ะอย่างงูนะครับ งูพวกงู งูข้องสนวนงูเหลือมบ่มีแหละ
งู งูเหลือมงูเหลือมเข้าเนี่ยได้ยัง
งูเหลือมเข้าคอติดกัน
อย่างได ก็ไป นี่มันแมว
ดูฟองดูฟอง
หืม
ตัวใหญ่เลยจากกี้ติง
อะไรยัง
กบ
น่ะมันก็ แมวมันต้องใส่ทำเนี้ยนะเขาเนี้ย
มันว่าใจนะ
เออใส่ฝั่งนี้นี่ใส่น้านี่
มันว่า
กระโดดอย่างเงี้ยก็ แบบเนี้ย
ตัวนี้
อืม อืม อย่าดึงปุ่นหันตัวละหันก็
มัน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 จะใจนี่
<laughs> มันกระโดดหรอกอ่ะเจ้ากุนว่ามันบอกมีกบเนี่ยมันก็มากระโดดขึ้นพอละกันนี่ไงนั่นวะ
มันมันอยากโดนกินน่ะเออเข้าใจอยู่มันอยาก
นี่ไงเนี่ยมันมีนี่ไงมันว่าอี
มันอยากตาย เสียงนะครับ
อ้าว <laughs> เถอะเหรอเปิดจะถอดรอบได้ก่อน อ่ะ คุณมีเวลาหนึ่งวินาทีกับการถอดรอบดูซิว่านี่โชกุนจะทำได้ไหมเนาะ
หนึ่งวินาที
อ่ะเริ่มนับ
นี่ไงเออนี่ หนึ่งวินาทีบัวทำตั้งแต่แรก โอ้
ทะเลลงใต้
โอ้ยตกน้ำ ตกแต่เป็นไง
เปียะ
นี่ทดลองให้ดู ทดลองให้ดู
ห้ามบอกคุ้มหรอกกับการที่โทรศัพท์เปียะเนี่ยนะ มันบอกคุ้มเลยนะ ที่มันมีงานตัวเอง
ฮะ
มันบอกคุ้มไงแต่ชาวคุณทดลองว่าอัน
ไอ้ทดลองเลยตอนนี้
ทดลองได้จะได้ อ่าแน่จริงอ่ะ
เฮ้ยทำใส่กบกันเดี๋ยวคอยทดลองฮะ
อ่าใส่กบก่อนดิ
อืม
ใส่แล้วนะเจ้าทั้งหมดกี่หลังก็กี่หางใส่
แปะหลัง
แปดหลังนะเจ้าแล้วก็
อ่า
วันนี้เขาจะใส่ไว้ไว้คืนหนึ่งและพรุ่งนี้ตอนเช้าเขาก็จะมายามกันเนาะตอนเช้าเลยเนาะ
อืม อืม
อ่าไป ไปพักก่อนนะเจ้า
อ่าเออแต่ขอทดลองก่อนนะครับทดลอง
ตัวก็ใส่เตียววอมเนี่ยนะ
เนี่ยนี่จ้ะ นะครับผมจะทดลองนะครับว่าถ้าลงถ้าตกน้ำจะเป็นยังไง
โอ้โห
ตกน้ำแล้วจะเปียก
ลงหน้าแบบพระเตียววอมเนี่ยนะมันจะบนักกันลูก
หมดละ
ใส่เตียวสั้นเอาไป สาวว่ายน้ำส่วนตัวของโชกุนเจ้านะ เอาว่ายน้ำเนี่ยอันไหนจริงร้อยน้ำพอหรออัน ร้อยน้ำจางก่อน
เนาะมันนักกางเกงวอร์ม
แม่ก็ว่านะอรุณสวัสดิ์ตอนเช้าเจ้า พบกับโชกุนอีกเช่นเคยเจ้า เดี๋ยวเช้านี้เราจะไปยามรอบกบกันนะเจ้านอตีไซตะวาเจ้าปะ รุ่นแต่กันกับโชกุนเจ้าว่าวันมันจะเป็นจะไดนะเจ้าเนาะ มาเริ่มมานะเจ้า วันนี้อากาศเริ่มเย็นแล้วเจ้านอตีบ้านสวน เฮ้ยหมายเลขหมายเลขเขา หมายเลขหมายเลขเขา นี่ โอ้ยพี่น้อง นี่ หมายเลขหมายเลข อืม หมายเลขก็มาแล้วเจ้าดึงตัว นี่โชว์ ตัวละตัวละมามาแม่พ้นกำขึ้นมา นี่ อืบ เออ ตัวแรกคือแข็ง
ฮะ
แข็งแล้วถ้าจะติดเต็มหัวมันเลี้ยงนะเนี่ยลูก เออ เก็บใหม่ ตัว สอง สอง อ่ะเอาได้ลูก ฮู้ โอ้ เอาเอา นี่เจ้าตัวนี้มีสองตัว วันนี้อีกสองหลัง ไปไหน มีได้ไหม ไปดูหลังนี่ ไปได้ แววแววแววคือเก่า ตกลงอีกเด้อ
โอ้ได้เขียด
ฮะ
ได้เขียด
เอาได้อยู่กะยังได้เครียดอยู่ <laughs> เอาวางไว้ก่อน โอ้ มา รุ่นทำหลังเจ้า อึ๊บ หาไม่ไกลหาอยู่แถวหน้าตัวเองเจ้า หืม
เอ้ยตัวนึง
ฮะ กะ เอาเอา เอา โอ้ ตัวหนึ่ง ตัวใหญ่ก็
ใส่กากนี่
อือ
ใส่ใส่ปูหรือใส่ใส่กบนี่
ล้างน้ำไหมกะล้างน้ำลงแรงลงแรงกันนะ
วันนี้สี่ตัว
ได้ได้ปูกี่ตัว
สอง
ทั้งหมดไม้ทั้งหมดแปดหลังนะเจ้าเนี่ย แปดหลังผลงานก็ได้อยู่นะเนี่ย
ได้ห้าตัว
ได้กี่ตัวก็
ห้า
ไปเดี๋ยวเราไปเทตีตีตีบ้าน
ห้าตัวแค่
อ๋อห้าห้าตัวนี่คือรวมเขียดกะ โอ้
อยู่ตามนี้ตอนนี้
กะตอนที่คุณส่งเขียดนะ อ๋อ ไปเราไปหายายมอน ยายมอนยากับข้าวอยู่ในครัวเดี๋ยวจะนึ่งข้าวอยู่ก้า นี่ อ้าว ยายมอน <laughs> มาดูกับฝีมือหลานชาวบ่าวแล้วแม่ วางกัน
ปลาก็ มาเอาออกมาค่ะ
ถึงแล้วเจ้า มามาดูกัน ตัวแรก
กันห้ามปล่อยเลยนะ
อือยายมอนโชว์ได้หรอโชว์กบตัวหนึ่ง อืมกำ
โอ้กบเป็นอย่างนี้
นี่
ตายกันนี่
ตายแหละเอาออก
อาศัยไว้ เออ
นี่ฝืน
เอามาแหมลูก
ได้กับข้าวแล้วตาฝีมือหลาน ออกออกออกโอ้
ดีกว่าเยมอนจุย
ซื้อแต่ขี้ไว้
เออสามตัวเอามา
สามแล้วสามแล้ว
สามตัวละเอามาแหม สามตัวละ ไปนะ
หากินกับร้านเจ้าวันนี้
วันนี้กินกับร้านละสามตัวละ
นี่
สามแล้วเนาะ
นี่โอ้โชว์โชว์โชว์ตัวนี้ใหญ่จังเลยแม่
ใหญ่
เนาะ
เอาเอาต้องเอาต้อง
ไหนล่ะชัดๆหน่อยพันหน้ามัน
เอาต้องไปตั้งอีกต้องต้องกูกะ
โอ้ ตัวนี้ใหญ่เจ้า
เดี๋ยวก่อนนะเตะหน้าก่อน
บัว
โอ
ไปโอ้ได้กี่ตัวทั้งหมด
้
ห้าตัวไหนเครียดละ
เอานับเพียดเลยกะ
อืม
ได้กบอยู่สี่ตัวนะเจ้าได้ปออัดแล้วไหมเนาะ
อืม
เออ
อ่ะ
ปออัดแล้วเนาะอ่ะ เดี๋ยวจะได้อัดกลมเจ้านี่ก็ว่าตัน
อัดเนาะอัด
อัด
เดี๋ยวอุ้ยป้อแกงหอยฮะเนาะ
อัดโชกุนมากิน ยังไม่ใหญ่เหรอแกงหอยกะ
แกงหอย
อ่ะเดี๋ยวก็จะไปเก็บผักในสวนเนาะ
ใส่นะ ไปเก็บมาน้อยมาน้อยยายเลยเนอะลูกเนอะก็มาเขียเนอะหยอดน้ำแก้วเดี๋ยวยายกินย่างเนอะ
เก็บปลาน้อยในสวนเนาะ ได้
โอเค
โอเคอัดกบเนาะ จะมาเก็บบวบนะเจ้ามาน้อย อ่ะหาบวบ
น้อยนี่ก่อน
บวบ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 ปลูกไว้
โลแกนี่ไงใช่
ได้ละอันเนาะ อันนึง <laughs> งอนแล้วงง
งอนปองอเหม็นเจ้ามันน่า ใช่เลย
แกนหนึ่ง เขาส่งเมนูแล้วเจ้านี่ใส่แกงอ่อมอ่อมหอย
กินนี่บ่กินนี่บ่แมงกินละ
แม่งกินกะเออเอาไม่เห็นกะมาใหญ่แล้ว
ผมไม่ใช่ผม
ใบพักเพชรเจ้า ดอกมันจะเป็นสีเหลืองเนาะถ้าจำ
สีเหลืองนี่มันดอกจ้ะ
สี่ตัวได้ค่ะพอดีไหมเนาะ
พอแล้ว
<laughs> อ่ะเจอยายมอนยายกับข้าวเจ้า บ่าวได้บ้านไปหาป่ามานะเจ้านี่ ผลงานยามเช้านี่ โอ้ ปลาช่อนตัวใหญ่ๆเลย เยี่ยมครับพ่อ
อืมไป
เออ
เรียกตาเกียบ
แป้งปลาเกลือตากแดดเจ้า
แกงหอย
มากินข้าวงานเจ้ากันนะเจ้านี่
มาเนอะมาเนอะ
แม่มอนไปขึ้นเจ้าตีก่อนเนาะ กบโชกุน
จะมอนจะไปเข้าจะตีก่อนเนอะ
อันขาอุ้ยนี่เป็นของแม่ หามากินเองเจ้าโชกุนนี่นี่อัดกบเจ้านี่ นี่งานเดียมอนเจ้า
เป็นมัน
แล้วก็แกงอ่อมหอยนะเจ้าแกงหอย
ปลา
อัดปลาเจ้ากับข้าวในเหตุในสวนท่านนั้นเนาะปลาป่นเจ้า ส่วนมากจะเป็นเน้นเป็นเมนูง่ายๆเมนูที่เขาหากันมานะเจ้า ไปได้อัดกบหม้อพอ
อืม แซ่บเนาะ
ยายมอนให้เข้าเจ้าตีเจ้าต่างอยู่นะเจ้าเนาะเดี๋ยวมา มีแต่กบหน่อยกบรุ่น
ต้องเอาปลาอะไรวะปลาเป็นใส่จะได้ตัวใหญ่ แต่ปลาเป็นต้องไปใส่ข้างคลองไงสกุล ข้างห้อง
แกงหอย เป็นได้หอยเป็นไข่เหรอ
บ่
หอยน้านะ ไปได้แต่ว่าหนานจิ้วไปหามาได้ปั่นก็ได้เป็นมันข้อนโมงกะจิ้ว
ปลาน้อย
เออหอยปลาข้อนโมง
หอยตัว
เออจะได้ของแกง
อืม
มั่วมั่วมั่วอยู่
มันออกซ่ามาเนี่ยหอยน่ะ
อืม
หอยออกซ่ามา
หอยน้ำหอยน้ำหอย
เอาละเจ้าเนาะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะเจ้าแพงก็ขอฝากคลิปเพียงตัวอีก่อนนะเจ้าเนาะ ขอบคุณทุกการรับชมแพงจนถึงท้ายคลิปนะเจ้า ผลงานโชกุนหากบมาก็พอได้กินอยู่นะเจ้าน้อยกุ้มขับกุ้มมืออยู่นะเจ้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
นี่กระดูก
อันขาขาขาอุ้ยไว้ให้แม่ด้วยนะ ฮะโชกุนขาอุ้ยให้แม่ด้วยนะ
กบน้อย
อืมก็คือ นี่คุณ